สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเจอบั๊กอีกอันนึงนะครับของ Windows 11 เอามาแจ้งนะครับ แล้วก็จะพาแก้นะครับ ตอนนี้คือปุ่ม Start ของผมนะครับ ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ หมุนอยู่อย่างนี้นะครับ ผมเคยปล่อยไว้แล้วเป็นชั่วโมงมันก็ไม่มานะครับ แต่เดี๋ยวนะผมจะเข้าคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ ค้างครับนี่ครับไม่มาเลยนะครับ ทีแรกผมคิดว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ตายไม่ใช่นะครับ User มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะพาแกะนะครับ เห็นไหมปิดก็ไม่ออกค้างเลยนะครับ เครื่องค้างไปเลยนะครับ เปิดโฟลเดอร์สิค้างหมดเลยครับ โอเค มาดูวิธีแก้กัน ให้เข้าไปยัง Task Manager ด้วยการกดปุ่มนี้ครับ Control ไม่รู้ท่านเห็นไหม Control Shift นะครับ Shift คือปุ่มนี้แล้วก็ ESC ปุ่มนี้ครับ กดพร้อมกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ จะขึ้นหน้า Task Manager ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่เมนูไฟล์ครับ เมนูไฟล์ ผมถ่ายคนเดียวไม่รู้มันจะชัดไหมนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ Run New Task ครับ มันกล้องไม่โฟกัสมันอยู่ในที่มืดนะครับ Run New Task จากนั้นครับ จากนั้นคือหน้านี้ครับ ให้กดที่ปุ่ม Browse ไปนะครับ Browse ไปปึ๊บเข้าไป ตัวที่เราจะหาคือนะครับ มันอยู่ใน Drive C ครับ ใน Windows นะครับ ใน Windows นะ System 32 ครับ กดเข้าไปนะครับ ใน System 32 มันจะชื่อว่า com P นะครับ com มีตัว P ด้วยแล้วก็ MGMT Launcher ครับ เดี๋ยวผมจะเอาชัดๆให้ดูนะครับ ใน Windows 11 ชื่อนี้นะครับ com นะครับ MGMT Launcher ปกติก็คือ Computer Management นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเข้าตรงๆไม่ได้ แล้วก็ต้องเข้าผ่านตัว Task Manager ตรงนี้ คลิกนะครับ เราค้นหาใน System 32 ให้เจอนะครับ ใน COM ตัวนี้ครับ คลิกให้โดน แล้วก็ Open ครับ ยังไม่ได้นะ ยังต้องกดที่ปุ่มนี่ครับ Create this Task นี่ครับ ให้รันในโหมด Admin ด้วยนะครับ Create this Task with ใน with Admin นะครับ ค่อยโอเคนะครับโอเคครับ มาแล้ว มันก็คือหน้า Computer Management นั่นเองนะครับ เหมือนที่เราคลิกขวาใน This PC แล้วก็เลือก Manage นั่นแหละ อันเดียวกันนะครับ แต่ผมคลิกขวามันไม่ได้ตอนนี้นี่ ปกติแล้วที่คลิกขวาแล้วก็เลือก Manage ได้เลยนะครับ ท่านลองคลิกดูนะ ถ้าคลิกขวา Manage ได้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ทำตามผมในขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ ไปที่ไหนนะครับ ตรง Local User and Group นี่ครับ local user and group ตรงนี้ครับ ตรงนี้นี่ แล้วก็ไปในโฟลเดอร์ user นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน user นะครับ ก็จะเจอ user อยู่ 3-4 ตัวนะครับ Windows 10 Pro ถึงจะแก้ได้นะครับ ถ้า Windows 10 รุ่น Home นะครับ มันจะขาดคุณสมบัตินี้ไปนะครับ เป็นข้อจำกัดของ Windows รุ่น Home นะครับ รุ่นใช้ในบ้านก็คือใช้ทั่วไปนะครับ สร้าง User อะไรก็ยาก มันไม่น่าจะมี User ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ มี 2 ทางเลือก ให้เราแก้ไข ทางเลือกที่ 1 ก็คือนี่ครับ User ของผมคือ NB ตัวนี้เปิดใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Admin คือ User ที่เต็มที่สุดนะครับ ให้เปิดใช้ User นี้นะครับ วิธีที่ 1 คือเปิดใช้ User นี้วิธีการคือคลิกขวาที่ Admin นะครับ มีทุกเครื่องนะครับ Administrator ครับ คลิกขวาเลือก Property นะครับ ทันไหมครับ คลิกขวาเลือก Property ครับ ปกติแล้วเนี่ย User มันจะเป็นแบบนี้ มันติ๊กไว้แบบนี้ครับ ให้ท่านมาติ๊กออกนะครับ ปกติคือมันติ๊กไว้นะครับ แต่ผมได้ทำไปแล้วทดสอบดู คือก่อนที่ผมจะสอนผมได้ทดสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันได้ค่อยมาบอกนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ให้ติ๊กออกนะครับ Account is disabled ก็คือไม่ต้องปิดใช้งานนะครับ ติ๊กออกแล้วก็โอเคนะครับ มันจะเป็นการเปิดใช้งานแบบปกติครับ ตอนนี้เครื่องเรามี user อยู่ 1 2 นะครับ เพราะฉะนั้น user เดิมที่เราใช้งานนะครับ สามารถปิดไปได้เลย คลิกขวานะครับ ต้องดูชื่อด้วยนะครับ ชื่อของเครื่องของท่านตอนลง Windows นะครับ มันชื่อว่าอะไรนะครับ คือ user นั้นนะครับ ของผมชื่อว่า NB คลิกขวาแล้วก็เลือก property แล้วก็เลือก account is disabled ครับ แล้วก็โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ก็คือผมจะสลับจาก user นี้นะครับ ให้ปิด user เดิมออกไป แล้วเปิดใช้ user ใหม่นะครับ ชื่อว่า admin นะครับ ทันนะครับ ทันนะครับหมายความหมายของผมคือครับคลิกขวาที่ admin นี่ property มาติ๊ก disable ออกนะครับ ถ้าหากเราติ๊ก disable ทั้งคู่ไปเนี่ย Windows ไม่มี user มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็คือใน admin ให้ติ๊ก is disable ออกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคไป ก็มันมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สมมุติว่าไม่อยากเปิดแอดมินสามารถคลิกขวาที่ว่างๆนะครับ คลิกขวาว่างๆนะ แล้วก็ new user ตรงนี้ก็ได้ ถ้าหากไม่อยากใช้แอดมินนะครับ แต่ผมว่าแอดมินนี่ดีสุดเลยนะครับ ถ้าหากไม่อยากใช้แอดมินอยากสร้างเป็นชื่ออื่นก็คลิกขวานะครับ new user ครับ ก็ได้นะครับ user name name ชื่อว่าอะไรก็อาจจะเป็น nb2 ประมาณนี้นะครับ full name ก็กรอกไป b223 ก็ว่าไปเนาะนะครับ รหัสผ่านใส่ไหมนะครับ รายละเอียด แล้วก็ user must change password at next log on นะครับ ก็คือติ๊กออก ไม่ต้องให้ใส่ password ไม่ต้องเปลี่ยน password นะครับ แล้วก็กดที่ create นะครับ เราก็จะได้ user เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะ ให้เปิด user admin ก็พอ คลิกขวา property แล้วก็ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ user ไหนปิดมันจะเป็นลูกศรชี้ลงทั้งหมดนะครับ ส่วน user ที่เปิดอยู่มันก็คือ admin ตัวนี้ไม่มีลูกศรชี้แสดงว่าใช้ได้ครับ ต่อไปทำยังไงนะครับ ต่อไปคือออกครับ ปิดออกให้หมดเลยนะครับ ปิดแล้วทำไงต่อ Control ครับ แล้วก็ Alternate ครับ แล้วก็ Delete ครับ กดพร้อมกัน ลองดูนะ เมื่อกดแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งนะครับวิธีการท่านสามารถเข้าไปสู่ Task Manager ได้จากหน้านี้เหมือนกันนะครับ เข้าผ่านตรงนี้ก็ได้นะ สมมติว่ากดปุ่มแรก Control Shift แล้วก็ S S C E S C นั้นมันเข้าไม่ได้ก็สามารถกด Control Alternate Delete เพื่อเข้าไป Task Manager แบบวิธีแรกก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่ Sign Out ครับ Sign Out คือลงชื่อออกนะครับ เห็นไหม Sign Out ออกจากระบบนี้ไปนะครับ กล้องมันกากนะครับ Sign Out นะครับปึ๊บนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ หลุดออกมาแล้วทีนี้เราก็กดเข้าไปคลิกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็น user เห็นไหมครับ แอดมินนะครับ มันจะเป็นแอดมินแล้วนะครับ แล้วก็กดที่ sign in เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการตั้งค่าสิ่งต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เราก็รอให้มันตั้งค่าให้เสร็จนะครับ มันก็จะกลับมาเห็นไหมครับ นี่ครับ ปุ่ม start นะครับ เข้าไปสู่ This PC สิ ได้ปกตินะครับ คอมไม่ได้ตายนะครับ นี่นะครับ ได้ปกตินะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนเดิมไม่ต้องลง Windows ใหม่นะครับ ก็คือ Windows User ตัวนั้นมันเสียครับ มันเสียหายนะ เราอาจจะไปตั้งค่าอะไรต่างๆ มากมาย จนมันรันไม่ได้ปกตินะครับ มันก็เลยงง มันก็เลยทำให้มันเข้าไม่ได้นะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ